ไปแลกกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเมื่อแรกแต่ว่าจัดพิธีมอบเกียรติบัตรอาสาคุมประพฤตินะครับเนื่องในวันอาสาสมัครคุมประพฤติ 16 มีนาคม 2565 ครับ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดพิธีมอบเกียรติบัตรอาสาสมัครคุมประพฤติดีเด่นระดับสำนักงานนะครับเนื่องในวันอาสาสมัครคุมประพฤติวันที่ 16 มีนาคมนะครับจัดขึ้นณสำนักงานส่งเสริมสนับสนุนวิชาการ10ตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีโดยนางสาวดุษยาวงศ์วัฒนาครับผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤตินะครับเป็นผู้มอบเกียรติบัตรแก่อาสาสมัครทั้งหมดเนี่ย48 คนจาก 17 อำเภอ โดยมีการถ่ายทอดสัญญาณสดนะครับผ่านระบบออนไลน์จากส่วนกลางรวมกันด้วยนะครับ
ค่ะ โดยในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมีอาสาสมัครคุมประพฤติทางเพศ253 คนค่ะมีบทบาทสำคัญในการอำนวยความยุติธรรมกระจายโอกาสการเข้าถึงการบริการให้ไปยังในทุกพื้นที่อย่างเสมอภาคทุกชนชั้นค่ะซึ่งอาสาสมัครในแต่ละพื้นที่ค่ะแน่นอนแล้วว่าเขาก็จะมีความเข้าใจแล้วก็เข้าถึงในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีสามารถจะลดความเหลื่อมล้ำด้วยการดำเนินงานของศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชนซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นกำลังสำคัญค่ะในการคืนคนดีสู่สังคมนั่นเองค่ะพี่เบาเกลี้ยงนะคะ
ครับ นั่นเองครับ วันก่อนเราก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยท่านผอ.นะ
ค่ะ
เรื่องของอาสาสมัครกลุ่มประพฤตินี่มีหลายที่หลายอย่างนะแต่ตอนนี้ยังไม่ครอบคลุมทุกตำบลเลยนะครับพยายามให้ครอบคลุมทุกตำบลหมู่บ้าน
อืม ใช่ค่ะ อืม
ก็จะได้ช่วยเหลือทางราชการนะครับ
ค่ะ